สวัสดีครับ พ้อกันอีกครับ มื้อนี้วันเสาร์ที่ 23 มีนา 2567 ครับผม ช่วงเวลาเช้าๆ ครับ ประมาณ 6 โมงครึ่งครับ เบิ่งบรรยากาศริมกุดบ่อเกลือครับ เบิ่งนกน้อยหาปูหาปลากินครับ นกเป็ดน้อยครับ หกตัว น่าจะสองครอบครัวครับ หกตัว นี่ครับ อยู่ตรงดวงอาทิตย์นะครับ ซื่อเงาดวงอาทิตย์นี่ครับ สามตัว อีกสามตัวนี่แตกกันอยู่ทั้งบนครับ นี่ครับ มุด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 อยู่นะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ นี่สามตัว ผมย่างเข้าไปใกล้บ่ได้แล้วครับ มันสิหนี นี่ครับ นี่สามตัว อีกสามตัวอยู่ข้างๆ กันนะครับ นั่น มันเป็นเงาๆ แล่นๆ น้ำแล่นๆ อยู่นะครับ เนี่ย สามตัวดำๆ อ่ะ นี่ครับ กำลังเห็นหลายตัวกับมื้อนี้แหละครับ ปกติเห็นแค่ตัวสองตัว ก็มีอ้ายเพิ่นมาใส่มองครับผู้หนึ่ง ทัดอยู่ทัดพุ้นละ ทัดโค้งๆ ไปพุ้นละครับเพิ่น ว่าสิไปเบิ่งเพิ่นครับ หมานบ่หมาน เบิ่งนกเป็ดน้อย ลอยนำก้นแม่ หกโตครับ ทั้งเบิดหกโต นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บ่อเกลือตอนนี้แปนเติดแล้วครับ บัวเบอหายเบิดเลย แต่ว่าปลาขึ้นอย่างดีครับ ยามเช้า ปลาขึ้นหลายแฮง น้ำเหลือนิดเดียวครับ บ่ถึงอัน บางหม่องเนี่ยจะบ่ถึงหัวเข่าซ้ำครับ เป็นปกติของซุปีแหละครับ หม่องนี้ เขาเริ่มเกี่ยวเบิดแล้วครับเดี๋ยวนี้ บ่มีไผเหลือแล้วตอนนี้ เข้าสู่เดือนมีนาเนี่ย ส่วนมากจะเริ่มเกลี้ยงแล้วครับ เข้าเมษาเขาก็เริ่มไถฮุดแล้วครับอันนี้ เนี่ย เสียงปลาค่อขึ้นครับ ปุ๊บเลย เดี๋ยวจะไปเบิ่งบรรยากาศคนยามมองครับ อ้ายในบ้านนี่แหละครับ ลาวขาประจำลาวล่ะ บ่อเกลือนี่เป็นขาประจำลาวเลย เป็นหม่องประจำลาว มื้อนี้ก็ว่าสิมาอัดเฟืองครับ นาพ่อใหญ่ข้างๆ คอกงัวนะครับ ขอเฟืองเพิ่นไว้ครับ รอรถอยู่ รถก็บ่ว่าง เพราะมีงานผะเหวดอีกครับมื้อแลง บุญผะเหวด เขาจะแห่ผะเหวดของประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 ครับมื้อแลง รถจะเขาสิได้มาอัดให้บ่ครับมื้อนี้ ย้านฝนตกมาใส่นะครับ มันสิเน่าครับนี่ นี่จั่งเฟืองงานนี่ครับนี่ ฝนตกมาใส่อะเน่าเลยครับนี่ เฟืองสิเปลี่ยนสีเลยนะครับ มันก็บ่เป็นตากินครับ มันก็เน่า เนี่ย มันจะเป็นสีออกคล้ำๆ ไปเลย เฟืองมันก็จะเสีย อันนี้ก็เกี่ยวไปได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆ แล้วครับ นี่ก็สิเข้า 2 อาทิตย์แล้ว อันนี้คือกันครับ โอ้ มีหมอกเสยครับ ยามเช้าออกอากาศเย็นๆ นิดนึงอยู่ครับ 2-3 มื้อมานี่ ฝนน่าจะตกทางอื่นแฮงครับ แล้วก็มันก็เย็นลงมาหาฝั่งทางเขตอีสานตอนล่างครับ นี่ก็ถืกฝนนะครับ นี่เสียเบิดเลยครับ เกี่ยวได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆ แล้วครับนี่ ถ้าบ่ฟ้าวมาอัดแล้วก็ฟ้าวเก็บนะครับ มันไว้ใจบรรยากาศบ่ได้ครับซุมื้อนี้ เฟืองงามๆ ก็สิเสียไปเลยครับ ดำแล้วบัดนี้เหม็นอับ งัวก็บ่ค่อยกินนะครับบัดนี้ ฝั่งทางพุ้นก็มีคนไปใส่หนูครับ หม่องหน้างานเดียวฝั่งพุ้นนะครับ สิถ่ายคลิปรถเกี่ยวให้เบิ่งล่าสุดครับ คลิปล่าสุดที่มีรถเกี่ยวนั่นแหละ นาบ่ถึงไร่ครับ แต่ว่าขายได้ครึ่งตันครับ <laughs> ได้ประมาณ 500 400 กว่าโลครับ 400 กว่าโล มันน่าจะประมาณงานกว่าๆ นี่ครับ พอดีก็มีหม่องเลี้ยงงัวเพิ่มเนี่ยแล้วล่ะครับช่วงนี้ เนี่ย อ้ายเพิ่นใส่มองขาประจำเพิ่นล่ะครับ เบิ่งแหน่น้ำนี่ครับ เลยของเขามานิดเดียวเองครับ เบิ่งคนยืนนะครับ น้ำจากประมาณเคียงแอว บกลง บกลงแป๊บเดียว ก็จะใส่ซุเช้าซุเช้าของเพิ่นล่ะพุ่น เช้าแลงเช้าแลง นี่ก็เป็นเครื่องมือหากินครับ ของพ่อใหญ่อีกผู้หนึ่งครับนี่เพิ่นสิใส่ลอบประจำเลยแถวนี้ นี่คือลอบเพิ่น ยามแลงเพิ่นครับเพิ่นจะมาลงลอบ สามมื้อสองสามมื้อเพิ่นจึงมายามเทื่อหนึ่งแล้วเพิ่นก็มาใส่มองประจำนำครับ ถึงมองถึงลอบครับอีพ่อใหญ่ผู้หนึ่ง ลาวหาปลาขายครับเป็นอาชีพเลา ผู้นี้ก็หา ขายได้หลายก็ขายคือกันแต่ว่าส่วนมากก็หากินในครอบครัวเพิ่นครับ เบิ่งติล่ะครับลงย่างได้เลยครับ บ่เลิก น้ำมันบกลงแฮง น้ำบ่ได้เลิกเลยครับมันบกแฮงบกเร็วแฮง เดี๋ยวร้อนๆแฮงๆก็สิมาหาหว่านปลาแถวนี้แหละครับไปปิ้งกินคือเก่าล่ะหม้องเก่า หม้องเคยหาอยู่หากิน เดี๋ยวนี้ก็รถก็เริ่มลงนาไถหุดกันหลายแล้วครับ สิได้เตรียมตัวเตรียมการแล้วครับบัดนี้ ยังหลายหม้องอยู่บ่ทันได้ไถครับ ทามก็บ่ทันได้ไปไถเลยครับเกี่ยวข้าวแล้วตั้งแต่ก่อนบ้านก่อนเมืองเขายังบ่ทันได้ไถอยู่ รอตัดเอาต้นไม้ออกครับมาเผาถ่าน เสาร์อาทิตย์ก็มีแต่ส่ำนี้แหละครับเวียก เบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่งงัวเบิ่งควายแล้วก็ มี คนมาบอกให้ไปไถก็ไปไถครับ พอได้เงินหมุนเวียนใช้ในครอบครัวครับ พอได้เป็นค่าน้ำมันค่าซ่อมค่าหยังก็ว่าไป รถไถบ้านนี้หลายครับ หลายแฮง แต่ว่าผู้บ่รับงานเขาก็บ่รับครับเขาขี้คร้านซ่อม ผู้รับก็รับ รับตลอด ผู้ใดเขามีฝีมือดีครับ มื้อนี้ก็ร้อนแต่เช้าแล้วครับนี่ อากาศ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหม้องว่าสิอัดเฟืองนะครับ อยู่ฟากทางพุ่นล่ะครับหม้องกกสำสาโฮมสำสาใหญ่พุ่นล่ะครับเลาะเถียงนาพุ่นล่ะ ครับ มาฮอดหม่องนี้เห็นเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับ เจ็ดตัวครับ มีทั้งหมดเจ็ดตัวครับ ครอบครัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกตัวหนึ่งอยู่ไกลๆ พุ้นครับ มันไปไกลแฮง พุ้น ไปก่อนหมู่เขาเลยครับ มันตัวใหญ่กว่าหมู่ ไปดงๆๆ เลย บ่ถ่าฝูง ถ่าหมู่ถ่าฝูงเลย นะ หรือว่าจะเป็นคนละครอบครัวก็บ่จักครับ ทั้งหมดเจ็ดตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อยู่จุ่มเดียวกันนี่หกตัวครับ อีกตัวหนึ่งไปเดียวๆ ผู้เดียวเลยครับ ลอยไปอยู่พุ้นครับ ซื่อกอไผ่แหละครับนี่ แถวๆ กอไผ่นี่ นี่ครับ ลอยไปล่องๆๆ อยู่ มันมืดครับ ยามบ่ค่อยเห็น อยู่จุ่มนี่หกตัว มุดกินปลาอยู่นะครับ มุดหาปลากินตัวหนึ่ง ครับ มาฮอดคอกงัวแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ งัวแม่สาวน้อยซื้อใหม่มาหว่างช่วงเข้าพรรษาเนาะครับ แม่ว่ามันใกล้สิออกลูกแล้ว แล้วก็อีกตัวขาวๆ อีกตัวหนึ่งครับ ที่ซื้อมานำกันสองตัวครับ มันว่ามันนมมันไข่แฮงแล้ว มันสิออกแล้วเพิ่นว่า ตัวนี้แหละครับ เพิ่นเลยเอาขังไว้ข้างนอกครับ บ่ย้านหยังดอก ย้านแต่หมาล่ะครับ เพราะว่าหมาหลายแฮงครับเนี่ย มันติล่ะครับ เพราะว่าผมได้ยินข่าวงัวถืกหมา งัวน้อยถืกกัดตายนะครับ มันเสียดายครับ กว่ามันจะได้เกิดมาแต่ละเทื่อเนาะ มันก็โดนเนาะ 8-9 เดือนคือคนนะครับ บัดนี้หมาหมู่นี้มันก็หลายแม่นบ่ล่ะ มันบ่ได้อันนี้แล้วครับ เนี่ยมันรุมนี่ครับ รุมกัดนี่ติครับ นี่ก็เฟืองที่เก็บมาแต่ละหม่องครับ รวมๆ กัน บ่ได้อัดครับตัวนี้ เก็บใส่รถซาเล้งมา นี่ครับ งานนี่แหละครับ ที่ขอเพิ่นไว้ครับ นี่ครับ รอให้รถมาอัดอยู่นี่ครับ นี่ จะเก็บขึ้นคอกงัวไกลๆ ครับ นี่ครับ เกี่ยวไปประมาณวันอังคารครับ วันอังคารวันพุธนี่ครับ กำลังแห้งพอดีเลย ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ